ผู้ดูแลสวนสัตว์ที่ดูแลแพนด้าตั้งแต่เล็กจนกลายเป็นขวัญใจคนทั่วเกาหลีใต้ นี่คือเรื่องราวของคังชอนวอน ผู้ดูแลสวนสัตว์เอเวอร์แลนด์และคุณปู่ของฝูเป่า แพนด้าจากจีนที่เติบโตในแดนกิมจิ เขาทุ่มเททั้งใจในการดูแลแพนด้าน้อยให้แข็งแรง อารมณ์ดีและแสนอบอุ่น ที่เราอยากให้คุณฟังไว้
축하합니다. 생일 축하합니다.
คังชอนวอนถือเป็นคนดูแลแพนด้ามาตั้งแต่ยุคแรกที่สวนสัตว์เอเวอร์แลนด์นำแพนด้าจากจีนเข้ามาในปี 1994 ก่อนจะย้ายไปดูแลสัตว์อื่นแล้วกลับมาทำหน้าที่ดูแลแพนด้าอีกครั้งเมื่ออ้ายเป่าและเล่อเป่าแพนด้าจากจีนมาถึงสวนสัตว์ในปี 2016 หลังจากนั้นไม่นานปี 2020 อ้ายเป่าและเล่อเป่าก็มีลูกชื่อฝูเป่า แพนด้ายักษ์ตัวแรกที่เกิดจากการผสมพันธุ์ตามธรรมชาติในเกาหลี และยังเป็นที่รักของแฟนๆทั่วประเทศ เขาอยู่เคียงข้างฝูเป่าตั้งแต่วันแรกที่มันลืมตาดูโลก คอยเรียกชื่อเบาๆ จนกลายเป็นชื่อที่แพนด้ายักษ์จำได้ เขาเลี้ยงดูฝูเป่าอยู่ 4 ปี เป็นเพื่อน เป็นครอบครัว และคุณปู่ที่เข้าใจความรู้สึกของแพนด้าตัวนี้ เขาเป็นคนเดียวที่รู้ว่าการกลิ้งไปมาของฝูเป่าคือการบอกว่ามันมีความสุข แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกรา ปี 2024 ฝูเป่าต้องเดินทางกลับประเทศจีนตามข้อตกลงระหว่างประเทศ ถึงจะเศร้าแต่คุณปู่ก็บอกลาฝูเป่าด้วยรอยยิ้มแม้ใบหน้าจะเปื้อนน้ำตา ต่อมาอีก 92 วันคุณปู่เดินทางไปจีนอีกครั้ง ทันทีที่เขาเรียกชื่อ ฝูเป่าก็หันมามอง ราวกับจดจำเสียงนั้นได้ไม่เคยลืม เรื่องราวของคุณปู่คังชอนวอนกับฝูเป่าจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของคนกับสัตว์ แต่เป็นบทเรียนของความรัก ความทุ่มเท และความผูกพันที่อยู่เหนือคำพูดและพรมแดน